กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ร่วมทำความสะอาดถนนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากตะกอนดิน และฝุ่นที่ร่วงหล่นจากการขนย้ายดินทรายที่ขุดขึ้นจากโครงการขุดลอกแม่น้ำปิง เพื่อป้องกันน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากมีการใช้เรือดูดตะกอนขึ้นจากท้องแม่น้ำปิง และลำเลียงขึ้นรถบรรทุกนำไปเก็บตามจุดที่กำหนดไว้แม้ว่าในระหว่างการขนย้ายจะมีการคลุมผ้าและล้างล้อรถทุกคันก่อนออกจากจุดขน แต่ก็ยังมีเศษดินตกหล่นลงบนพื้นถนน โดยเฉพาะบริเวณจุดเสี่ยงสำคัญ เจ็ด จุด เช่น สะพานศรีเวียงพิง สะพานนวรัตน์ และถนนมหิดล จึงระดมกำลังช่วยกันทำความสะอาดถนนให้มีความปลอดภัยในการสัญจรไปมา ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ และป้องกันปัญหาฝุ่นละอองที่อาจกระทบต่อสุขภาพประชาชน ทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ยืนยันความพร้อมสนับสนุนทุกภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนอย่างยั่งยืนในทุกมิติ